โอ้ชิบหายเลย โอเคนะทุกคนวันนี้ก็พวกช่อง AKR เราเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR ก็จะมานำเสนอห้าวิธีลืมแฟนเก่านั่นเองนะท่านผู้ชม <laughs> หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบใจคลิปนี้นะโอ้โห ร้อนชิบหายเลยโอเคถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยในคลิปได้เลยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะว้าวไปรับชมคลิปได้เลยตลอดตอกแตกตอกแตกตอกแตก เฮ้ย กูเลิกกับเขาแล้ววะ กูต้องยอมรับสิวะ ว่าแม่งกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว โคตรยอมรับโคตรเจ็บเลยวะ กูเลิกกับเขาแล้ว แม่งแย่ การงานกูก็แย่ เรื่องความรักกูยิ่งแย่ กูเลิกกับเขาแล้ววะ เฮ้ย กูแย่ โคตรแย่ความรู้สึกแบบ มันเฟลอะ เอออะไรวะพูดอะไรเนี่ย เฮ้อ เลิกกับเขาเลยวะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ เลิกคือเลิก มันเป็นไปไม่ได้แล้วเนาะจะให้ทำไงต่อ ก็แบบ ไม่ดีพอมั้ง เฮ้อ กูว่ากูไม่ดีพอนะแต่มันบอกว่าเลิกกับกูเพราะดีเกินไปอ้าสัตว์นี่กูเป็นคนดีเหรอ ก็อย่างว่าเนาะคนมันไม่รักอ่ะมันก็หาวิธีแบบ อะไรอ่ะก็ช่างเลิกคือช่างใหม่กูไปเล่นเกมกูได้กูมีเกมเป็นเพื่อนอ่ะอืม กูไปอ่ะ วิธีนี้คือลบรูปแม่งออกให้หมด ได้มึงกล้าเลิกกับกูใช่ไหมได้กูก็กล้าลบรูปมึงออกได้ เอาดิ เดี๋ยวกูลบแม่ง ฮึม มึงคิดว่ามึงเท่เหรอ ภาพนี้ก็แบบ คิดว่ามึงเท่อะนะ กูลบแม่ง ยี่สิบรูปนี่กูลบออกให้หมดแม่งเลยมึงกล้าลบกูเหรอได้กูลบแม่ง ลบแม่ง ลบแม่ง ลบ แม่ง ได้ละ แค่นี้กูก็สบายละเดี๋ยววันหน้าวันหลังกูก็ ร่าเริงเหมือนเดิม Yes.
หาอะไรว่างๆทำดีกว่า กูมัวแต่คิดเรื่องอดีตทำไมนะ มัวแต่คิดเรื่องอดีตทำไมแล้วเนี่ย ขีดเขียนบนหน้า หน้ากระดาษ หน้าฝนมาถึงอีกแล้วนะครับ คิดถึงตอนที่เรายังรักกันนะ แต่มันก็เป็นเพียงแค่เวลาที่ผมกับคุณได้สร้างมันขึ้นมา และตอนนี้คุณมีความสุขดีไหม อยู่กับแฟนใหม่คุณเป็นอย่างไร นิสัยของคุณมันร้าย ยอมหัวใจผมไปรักคุณได้ไง นี่ ดูดิ เขียนเพลงเล่นๆ ไม่รู้ว่ามันจะเพราะไหมนะ อืม เฟล โอ้ อืม <sighs> ศูนย์แม่ง ปลดปล่อย เป็นยังไงบ้างกันล่ะกับ ห้า วิธีลืมแฟนเก่านั่นเอง โอเค ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วชอบใจชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AKR ด้วยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยใช้วิธีไหนล่ะ หรือว่าท่านผู้ชมโสด ไม่แฟน โอเค ถ้าโสดไม่มีแฟนก็เป็นแบบเรานี่เอง <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ล่ะ คลิปหน้า อย่าลืมติดตาม Facebook ติ้วติ้วแล้วว่า TikTok AKR ผู้ถูกลืมนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่ละคลิปหน้า ไปละ ไปบาย